ขอบคุณครับ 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 แป๊บนึงนะครับผมขอดื่มน้ำสัก สักอึกหนึ่งฮะ ชอบป่ะ ชอบอะไร หลบตาทำไมอ่ะ เวลาบอกชอบใครต้องมองตาเขาดิ ชอบใคร เนี่ยไม่มองตาอีกแล้ว ชอบเหมือนกัน นะครับ เอาละวันนี้อย่างที่บอกว่า คอนเซปต์คือ สวมเสื้อฟ้าพาแม่เที่ยว วันนี้ผมพาคุณแม่มาเที่ยวอยุธยาด้วย ขอเสียงให้กับคุณแม่สุดสวยของผมด้วยนะครับ เอาละ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ เราจะทำการพูดคุยถึงประวัติอันยาวนานของคุณแม่นะครับผม สวยปะ ไม่สวยได้ไงอ่ะงานเย็นแต่งหน้าตั้งแต่ตีห้า ถามจริง ชุดเนี้ย ตัดมานานยัง
เพิ่งตัดแต่ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย
รอใครจ่าย
รอนภัสจ่าย
<laughs> แล้วคุณแม่ผมนี่ต้องบอกว่า น่ารักนะน่ารักผมก็
ขอบคุณค่ะ
ผมก็รักคุณแม่มากนะครับผมก็จริงๆแล้ว ผู้หญิงที่ ที่ทำให้เราหัวเราะได้ตลอดเวลาที่ทำให้เรารู้สึกคิดถึงแล้วก็ ทำให้เราหายเหนื่อยได้เวลาที่เราคิดถึงหน้าเขาเนี่ยมีอยู่ไม่กี่คนบนโลกนี้นะครับผมและคนที่
ปากว่า อย่าไปเชื่อ
นี่ มาแล้ว วันนี้เป็นวันมหามงคลครับผมคุณแม่ เราต้องพูดอะไรที่ดีๆกันนะ
จ้ะ
อะไรที่ไม่ดีแล้วก็อย่าไปพูดถึงมัน นะครับ
ใครทำดีก็ได้ดีนะคะ
โอ้โห นี่ นี่พูดอย่างนี้พูดอย่างนี้พูดสุพรรณดีกว่าเนี่ย แม่ตีก็พ่วงบนเวทีดีกว่า นะครับก็ จริงๆเรามีเรามีเพลงมาฝากทุกคนนะครับที่เราซ้อมกันไว้ตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เมื่อห้านาทีที่แล้ว
พูดให้มันไมค์มันใกล้ๆปากเลย พูดอะไร
คือไม่คือไม่ได้บอกรายละเอียดแม่เลยนะคะว่ามาวันนี้งานอะไรเพียงแต่ว่าเออมาพาแม่
ฟังไม่รู้เรื่อง
ให้ให้แม่มากับกันนะ ไม่ได้บอกรายละเอียดว่ากันถ้าร้องเพลงแม่ไม่เป็นนะลูกแต่
แล้วแม่มาทำไม
เขาเขาจ้างแม่มา
โอ้ โอ้ คือ คือมีตังค์แม่มาตลอด โอ้ไม่ธรรมดา ผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดา นะครับ ก็เขาจ้างแม่มาแล้วก็มาทำอะไรให้เขาหน่อย
ได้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 
ไม่ใช่มาใส่เสื้อผ้าสวยๆแล้วก็แต่งหน้าแค่เนี้ยไม่ได้ สมค่าจ้างเขาเลย
ได้ได้
ค่าจ้างแพงไหม
นิดเดียว
ครับก็ วันนี้มีเพลงที่เราเตรียมมา สองแม่ลูกนะครับผมมาฝากทุกคนกัน ตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้น
นี่แหละแม่จะรู้ว่าลูกเนี่ยเหนื่อยแค่ไหนเวลาที่ทำงานบนเวที
แม่รู้เลยค่ะถึงได้ให้กำลังใจตลอด
เออ เพลงนี้นะครับมอบให้กับคุณแม่คุณลูกทุกคนนะครับผม อุ่นใดๆ แป๊บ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 โทษโทษโทษอันนี้ลืมลืมเตรียมลืมเตรียมกับดนตรีนิดนึงอันนี้เป็นการร้องสดครับพี่ผมผมร้องสดแป๊บหนึ่งนิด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 หนึ่งนิดเดียว ร้องสดนิดเดียวเพราะว่าคุณแม่ผมร้องไม่จบเพลงหรอก อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอน
รักลูกจึงผูก
รักเจ้าจึงผูก เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่มีใครอยู่เอาใหม่นะ ลืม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 ไปหมด ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน รักเจ้าจึงผูกรักลูกแม่ต้องห่วงใย เทคสองอัดเทปใหม่ อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขนอ้อมกอดแม่ตระกอน
รักเราจงผูก
ไม่ใหญ่
ไม่
ไม่อยากจากไปไกล
อาจากไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน
ให้กายเรา ใกล้กัน
กัน
ให้ดวงตาใกล้ตา
ให้
ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ให้เจ้าเป็นข้ามไปเลยเด็กดีให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกร่ำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จ อกให้ลูกดื่มกิน
ครับผม ตอนแรกจะตลกพอร้องไปร้องมาน้ำตามานะครับก็มอบให้กับคุณแม่คุณลูกทุกคนแล้วกันนะครับผมแล้วก็เป็นวันที่ดีๆเนาะวันนี้เป็นวันที่คุณแม่ทุกคนน่าจะเป็นวันที่แบบว่าภูมิใจที่ที่เราได้มีกันและกันแล้วก็แล้วก็วันนี้พาคุณแม่มาร่วมงานนี้ด้วยนะครับผมก็ขอเสียงคุณแม่ผมอีกสักครั้งได้ไหมครับ ครับผม ขอเสียงให้กับค่าชุดยังไม่ไปไหนแล้ว นี่ก็ทำแค่นี้เอามาได้แค่นี้เอาตังค์ละ และเพลงสุดท้ายเพลงนี้นะครับมาร่วมกันร้องเพลงเพลงนี้ให้กับคนที่รักที่สุดครับผม รักคุณแม่อย่าลืมบอกรักคุณแม่ทุกวันนะครับผมอย่าลืมกอดท่านอย่าลืมแสดงออกความรักกับท่านทุกวันนะจ๊ะเหมือนกับเพลงเพลงนี้นะครับ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่เมื่อครั้งที่แรกเจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี มากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรอ้าวตั้งแต่พบกันวัน ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ ต่อจากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเจอยิ่งได้รู้จักยิ่งรัก
เท่าใจ และต่อไปจะได้พบกับการระบำโชว์จากคุณแม่ของผม แม่บอกแขกมา อ่ะ
ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอ ท ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ จนได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาที ได้มีความหมายที่สำคัญช่วยกันตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายก็ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ โอ้ ต่อจากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอเสียงคนรักคุณแม่หน่อยได้ไหมครับ น่ารักที่สุดนะครับผมวันนี้นะครับเป็นวันที่ทุกคนมีความสุขและขอให้ทุกคนได้มีความสุขระหว่างแม่กับลูกทุกคนนะจ๊ะตั้งแต่พบกันวันนั้น แต่ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายก็ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ โอ้ ต่อจากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก
ยิ่งรักเธอหมดใจ
อีกคำหนึ่งเหมือนเดิม
ยิ่งรักเธอจนหมดใจ
สุดยอดเลย ร้องเพลงเดียวกันปะเนี่ย ขอเสียงให้คุณแม่ผมอีกสักครั้งได้ไหมครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมก็ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น่ารักมากอ่ะปรบมือให้กับคู่แม่ลูกของเราด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น่ารักสดใสขนาดนี้นะครับ คุณแม่เขินไหมครับ
อายมากเลยค่ะ
ธรรมดาเมื่อกี้เจอคุณแม่ด้านหลังเวทีเนี่ยคุณแม่จะขี้อายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่คือครั้งแรกไหมครับคุณแม่ที่มาออกงานแบบแล้วผู้คนมากมายขนาดนี้นะครับ
ผู้คนมากมายมากเลยค่ะหลายครั้งแต่แม่ก็ยังอายอยู่ดี
ครับ โอ้โห แล้วลูกเนี่ยแซวคุณแม่ไม่ยั้งเลยนะครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ก็ดีแล้วเพราะว่าการที่เป็นแม่ลูกกันเนี่ยต้องสนิทกันต้องคุยกันได้ทุกเรื่องใช่ไหมครับ อย่างกันเองเนี่ยเคยมอบของขวัญอะไรให้คุณแม่แล้วคุณแม่โอ้โหประทับใจแล้วก็ตื้นตันมากๆเลยบ้างครับ
คุณแม่เล่าเองดีกว่า
มีอะไรบ้างครับคุณแม่ครับ ที่แบบประทับใจมากๆตื้นตันมากผมเชื่อว่าหลายครั้งมาก
วันนี้ใส่มาด้วยปะ
ลองยกตัวอย่างสักหนึ่งครั้งได้ไหมครับ
ชูชูชูแม่แม่แม่ชูมือแบบนี้เลย
โอ้ไหนๆลองคุณแม่ชูมือหน่อยครับ
อันนี้กัน ซื้อให้ค่ะ
โอ้โห แวววับจับตาเนี่ยนะครับน้องกันซื้อให้เอาปรบมือให้หน่อยกับของขวัญล้ำค่า
ครับผมขอบคุณครับผมครับ
จริงๆแล้วเรื่องราคาเนี่ยไม่ใช่ส่วนสำคัญนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราทำจากใจให้คุณแม่จากใจเนี่ยก็จะมีความสุขไปด้วยนะครับแล้วคุณแม่ครับน้องกันเนี่ยจริงๆเขาซนไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหทั้งซนทั้งดื้อเลยค่ะ
ผม ผมผมไม่ควรถามเพื่อสร้างความแตกแยกในครอบครัวเลยนะครับใช่ไหมครับถูกต้องนะครับ
ใช่คือคืออยากถามคุณแม่อย่างหนึ่งว่าตอนเนี้ยคือคุณแม่รู้สึกไงที่มีลูกชายหล่อขนาดนี้
ครับ โอ้
คือแม่แม่ปวดหัวบ้างไหมที่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะหัวกระไดไม่แห้งอ่ะ
น้ำท่วมเหรอ
โอ้ โอ้โห มุกโดนใจมากคุณแม่ สุดยอดมาก ตกลง
แม่ผมแม่ผมแม่ผม
เหมาะสมแล้วนะครับกันครับใช่ไหมครับเป็นช่วงเวลาของคุณแม่เอาคืนเอาปรบมือให้กับช่วงคุณแม่เอาคืนด้วย จริงๆแล้วน้องกันเนี่ยเป็นคนที่น่ารักมากเป็นลูกกตัญญูแล้วก็ขยันทำงานขยันเรียนด้วย จริงๆความรู้สึกของคุณแม่ที่มีลูกน่ารักน่ารักแบบนี้เนี่ยอยากจะบอกอะไรกับคุณลูกบ้างในวันนี้ครับ
ก็คือภูมิใจนะคะที่มีลูกชายที่น่ารักคนนี้นะคะทำให้คนทำให้ครอบครัว แล้วก็ยังทำให้สังคมนะคะภูมิใจ ในวันแม่วันนี้นะคะแม่ไม่มีอะไรจะ ให้ลูกนอกจากพรนะคะ ที่ประเสริฐนะคะของแม่นะคะ ที่มีต่อลูกคนนี้นะคะให้กันคิดหวังสิ่งใดให้สมความปรารถนาให้เป็นเด็กดีของ ครอบครัวเด็กดีของสังคมนะคะอย่าดื้ออย่าซน
วันหลังจะพยายาม
ค่ะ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 
ครับขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณคร
ครับ เป็นพรอันปัระเสริฐอย่างมากทีเดียวนะครับน่ารักมากนะครับ
บ
โอ้น่ารักขนาดนี้น้องกันอยากจะบอกอะไรกับคุณแม่บ้างเพราะว่าบางครั้งคนเป็นลูกเนี่ยอาจจะมีอารมณ์ที่ดื้อที่สนบ้างนะครับ
ครับ ครับ ก็อยากจะบอกว่า สิ่งที่ทำทุกวันนี้นะครับก็ทำเพื่อคุณพ่อคุณแม่นะครับผมก็จะเป็นเรื่องของการทำงานต่างๆเรื่องของการดำเนินชีวิตต่างๆก็จะคิดถึงคุณพ่อคุณแม่เสมอนะครับแล้วก็จะบอกว่าอยากให้คุณแม่ได้ดูแลตัวเองบ้างในการทำงานเพราะว่าคุณแม่จะเป็นคนที่ทำงานเยอะแล้วก็ยังเป็นคุณครูอยู่ด้วยจะทำงานแล้วก็บางที
ครับ ครับ
เที่ยงคืนตีหนึ่งยังไม่นอนเลยบางทีโทรมาหาลูกนะครับผมก็รู้สึกว่า
ครับ
อยากให้พักผ่อนบ้างนะครับผมแล้วก็อย่าดื้ออย่าซนมาก
โอ้
นะครับ เนี่ยความดื้อความซนที่ไม่ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน
ครับ ครับ
นะครับก็อยากให้คุณแม่ดูแลตัวเองเยอะๆนะครับ
ด้วยความเป็นห่วงนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคู่แม่ลูกที่แสนน่ารักของเราด้วยนะครับขอบคุณคุณแม่และขอบคุณน้องกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวน้องกันยังอยู่กับเรานะครับในช่วงของจุดเทียนชัยถวายพระพรนะครับช่วงเวลาพิธีมหามงคลกับการจุดเทียนชัยถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเวลาประมาณ
ครับ ครับ
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีผมอยากให้ทุกคนได้ร่วมในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์